มาแล้วครับผมมาแล้วครับ หมอกมาแล้วนะครับผมโอ้โหหลังจากฝนตกนะครับผม ผมรู้แล้วทำไมพระท่านถึงมาทำกุฏิไว้จุดนี้นะครับ มันเป็นสวงสวรรค์จริงๆนะครับผม โอ้โหก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับอยู่ในหน้าผาแต่เมื่อเทียบกับวิวที่ได้เจอแล้วนะครับผมผมถือว่าผมคุ้มมากนะครับ สวยงามจริงๆครับผม
ไปได้ไหมครับเนี่ย
อื้อหือ ก็คือ โอกาสน้อยเนาะที่จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ผมว่าสวยงามมากนะ
ไปได้อยู่โอกาสน้อยที่จะ ได้
สวัสดีครับผม aunคนหลงป่าครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับนะครับพรานต่ายสายป่านะครับผมแล้วก็ไทยบ้านเป็นอยู่คือนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมพามาชมนะครับกุฏิหลังนี้นะครับ ทุกคนลองดูนะครับกุฏิหลังนี้นะครับจะอยู่ใต้หน้าผาหินนะครับผมตรงนี้เป็นโขดหินก้อนใหญ่มากนะครับแล้วก็พระท่านจะสร้างเป็นกุฏิไว้ด้านนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ชมนะครับกดไปชมคลิปด้านล่างเลยครับบอกเลยครับว่าคลิปที่แล้วนะครับ โหดมากแล้วก็หลอนมากนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมกุฏิร้างอีกหลังหนึ่งนะครับผมซึ่งหลังคานะครับจะทำด้วยไม้เลยนะครับผมเป็นกุฏิเก่ามากนะครับอยู่บนหน้าผานะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลจากจุดนี้น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับผมเดี๋ยวต้องเดินดูก่อนนะครับผมนะนี่ครับ สวยงามมากเลยนะกุฏิหลังนี้นะครับผม นะครับไปนะครับเดินทางกันนะครับผม นี่ ก็นะครับตอนแรกนะครับอ่าพวกเรานะครับคุยกันว่าจะทำกับข้าวนะครับตรงกุฏิร้างตรงนี้เลยนะครับแต่ นะพอมองแล้วแบบมันมีแบบหมอกนะครับมีควันขึ้นมานะครับผม พวกเราเลยตัดสินใจนะครับ ขึ้นไปด้านบนดีกว่านะหิวข้าวก็อดเอานะครับผมเผื่อเห็นทะเลหมอกนะครับผม โอ้โห ต้นไม้ต้นนี้ก็โหเหมือนประตูนะครับผม เหมือนประตูทางเข้าไปไหนสักแห่งเลยเนาะ ทุกคนลองดูครับโอ้โห
โอ้มาถึงจุดนี้นะครับนี่ระหว่างทางที่จะมานะ
เหมือนประตูทางเข้าเลยนะ
เห็นเห็ดนะครับ
พันตายเห็ดอะไรนะพันตาย
ฮะ
เห็ดอะไรทำไมดอกใหญ่จังเลย นี่นี่นี่ผม
ใช่เห็ดไข่หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับผม เป็นไงพระตายเห็ดอะไรนะ
ไม่หอมนะ อืมมันมันอยู่ในดงใหญ่นะอันนี้คือน่าจะ
เห็ดดินหรือเปล่า
มีมีอะไรกินอยู่นะแต่ว่าน่าจะเป็นเห็ดพวก
เห็ดข่าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่เห็ดไข่น่าจะเป็นเห็ดข่า
เห็ดข่าเนาะที่มันขื่นใช่ไหม
เออ นี่กินได้อยู่แต่ว่าเราไม่นิยมกินนะ
อ๋อ มันเปื่อยแล้ว
ครับ ไป เราไม่เอานะครับทิ้งก่อน
อ๋อเดินเดินมาโซนนี้ก็คือเป็นโขดหินเนาะ
อืม เป็นแนวหินครับด้านหน้านี่คือระยะทางที่เราเดินนะ
เห็นไหมพันต่ายพอเราออกมาจากกุฏิร้างนี่ก็คือแดดออกเลยนะ พอเรานั่งอยู่ในนั้นนะครับมืดครึ้มเลยนะ โอ้โห นะครับ
แปลกมันมีแต่ลานหิน
โอ้ดอกนี้สวยมากนะครับสีขาวนะ ครับ
เป็นลานหินกว้างครับ
ใครรู้ว่าดอกอะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับฮะ
ผลไม้ป่าเงาะป่า
เงาะป่าเหรอ
ใช่
อ๋อคือสูงแท้
พานตายขึ้นไปเก็บหน่อย
โอ้โหนะครับ
เป็นพระ
เขาบอกว่าเงาะป่าอยู่ด้านบนนู้นนะครับผมสูงมากเลยนะ
เงาะป่า อืม
เงาะป่าเหรอ
ใช่เขาเรียกเงาะป่า
มากยาเขาเอิญมาใครเข้า
หมัก แจ็คแถวบ้านเรียกเงาะป่าด้วย
สูงมาก
เออมาใครเข้า
นู่นนะครับ
เอาบ่เห็นให้ได้ซีนเห็นมัน
ตรงนี้มันเป็นลานหินคักเลยเนาะ
ใช่
โอ้นี่ครับเป็นลานหินแบบกว้างนะครับแล้วก็มีรอยก่อกองไฟตรงนั้น <laughs> เออแปลกครับจุดนี้นะ
กินได้แล้วเงาะป่า
ค้อนค้อนดึกเอาละโอ้ยี่สิบกว่าเมตรนะ
เมื่อกี้นะครับผมโยนไม้ขึ้นไปนะครับโดน พอดีเลยครับสูงมากเลยนะเสียดายถ่ายไม่ทันนะครับไม่คิดว่าจะโยนโดนนะครับผม
ถูกไหม
ถูกสิ
มันหล่นอยู่สิ
นี่ไง
คุณ
ที่บ้านพาตายเรียกว่าหมากคายข้าวเลย
โอ้ ไอ้มันเปื่อยแล้วนะลูกนี้นะ
หมากคายข้าวนะครับผม
นี่ครับมันมีหนอนกินนะครับผม
หล่นใส่แน่บัด้นี่
โอ ย
โอ้มันเน่าเลยนะพันต่าย
เน่เลยลูกนั่น
หลายหลายลูกอยู่มันลงนะ
นี่นี่ครับ โอ้โห
นี่นะครับ
อ๋อนี่เหรอ
อันนี้คือผลไม้ป่า
เออ
อันนี้แถวคนนี้เรียกว่าเงาะเงาะป่าใช่ไหม
รสเลิศเด้เนี่ย เงาะป่า
เงาะป่า
มาไข่ข้าวบ้านมาไต่เรียกนะ
บ้านตาเรียกมาไข่ข้าว
อ๋อตกมาจากด้านบนนะเม่นกันนาคุณอัน
แม่นมากเลย
ใช่ไหม นู่นเลยนะครับผมฝีมือมากเลยนะ
ทีแรกว่าเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ
ตอนแรกกะว่าแบบโยนเนเทศไม่คิดว่าจะ
ดูเล่นๆนะผม
ไม่ถูกเนาะ
ถูก ก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ
เออ
โอ้โห
คุณอันบอกว่าไม่ถึงแน่นอนนะแต่ว่าโยนขึ้นไปจะถึงและถูกด้วยนะโอ้เม่นมาก
นี่ครับ โอ้หนอนกินหมดแล้วครับด้านในนะ
ไหนครับ
นี่นี่ครับ
อืม
พันแต่ถือน่าจะได้อยู่
เนี่ยเน่าหมดแล้วนะครับ
ตังค์
เดี๋ยวดู
เป็นไง
ชิมรสชาติดูนะ
เออของลูกพันต่ายน่าจะเหมือนอยู่นะ แค่พันต่าย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพันตายชิมให้ดูนะครับนี่
เหมือนเงาะมาก
เป็นไง
แถวบ้านเรียกโอ้ยเน่าเบิด
อืมหอม
หอมใช่ไหมเม็ดมันเหมือนมะกระทกลกเนาะ
แต่เม็ดใหญ่กว่านะมันเปรี้ยวนะคุณอัน
เหมือนมะขี้โพดไหม
เฮ้ยไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม โอ้โห
อืมกินได้ครับผม
ก็คือลูกที่สุกนะคืออยู่ด้านบนสุดเลยนะแต่ลูกที่ดิบนะอยู่ข้างล่างเลย
อืม
อยู่ <laughs> ข้างล่างนี่นะครับผม มันไม่เหมือนบนภูเขาเลยเนาะจุดนี้ <laughs> มันแบบเรียบมากเลยนะครับ
มาที่เป็นโด่งได้บ่
นี่นะ เออเนาะ นี่ครับอันนี้เป็นเฮ้ยผมเห็นนะครับเป็นกล้วยไม้ลิ้นมังกรนะครับผม นี่นะเห็นไหมนี่ครับ อันนี้ สังเกตมันจะเหมือนลิ้นมังกรนะครับแลบออกมาเห็นไหมครับ สวยมากเลยนะ หลังจากนะครับเดินผ่านลานหินมานะครับก็ เข้าดงอีกแล้วนะพันตาย คือป่าโซนนี้นะครับต้นไม้แบบ ใหญ่มากเลยนะ เหมือนเมืองยักษ์นะครับผม เหมือนต้นโพแต่ก็ไม่ใช่เนาะ
ต้นต้นไทรบอกผมดู
ต้น ต้นไทรเหรอต้นไทรทำไมตรงอย่างนี้นะครับดู
โอ้โหสูงเลย
สูงมากเปลือกมันเหมือนต้นโพต้นไทรเนาะเปลือกมันนะ
สามสิบเมตรพูดเลยได้ต้นนี้
โอ้โหใหญ่มากครับ
ประมาณสามสิบเมตรโอ้โหสูงมาก
นะครับ แล้วก็สูงนะครับผม
สี่สิบเมตรเนาะ
ไม่รู้ว่าต้นอะไรใครดูคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ โอ้โห คือเส้นทางที่เดินนะผมก็คือ <laughs> รกมากนะครับโอ้ นี่ครับหินก้อนนี้นะครับ ลักษณะเหมือนช้างพ่อใหญ่นะครับลองสังเกตกันดูนะ ผมแปลกใจมากนะครับหินโซนนี้นะครับ คือ ลักษณะมันโค้งแบบโค้งมนนะผม ไม่เหมือนหินโซนทั่วไปเนาะนะครับ นี่ แปลกมากนะครับโซนนี้ ไม่แน่ใจว่าหินโค้งๆอย่างนี้เกิดจากอะไรนะครับใครดูคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก็คือฝนที่ตกเมื่อกี้นะครับผมทำให้นะครับ ก็ถนนหนทาง เปียกไปหมดเลยครับผมแล้วก็ทำให้ใบไม้เนาะ มันมีน้ำค้างอยู่นะครับผมเราเดินผ่านก็ เปียกครับผมวันนี้ เย็นสบายนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะเจอแล้วนะครับผม นี่ โอ้เห็นหลังคาแล้วครับ เฮ้ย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  นี่ครับผม โอ้ อันนี้เป็นหลังคานะครับเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนเถียงเนาะนะครับที่อยู่ บนหน้าผาเลยนะครับ ป๊าด
ดูบรรยากาศ
โอ้ สุดยอดนะครับ โอ้โห
เหวสูงมากเนาะ
ตรงนี้เหมือนเป็นศาลานะผมว่า
สั่นเลยนะ
แต่หรือว่าเป็นกุฏิพระนะผมว่านะครับผม
<laughs>
เพราะว่าจะมีนะครับผนังอยู่ด้วยนะครับ แต่ตัวเนี้ย
มันเสียว
ผุพังไปตามกาลเวลานะครับผม มันเอ็นไปหมดเลยนะ ป๊อด
ดูจากมุมกล้องนะครับ
อันนี้คือวิวนะ โอ้โห กุฏิหลังนี้นะครับ อยู่บนหน้าผาสูงเห็นวิวได้สวยงามมากๆนะครับผม อื้อหือ
อ๋อสวยมากเลยนะ อืม
สุดยอดนะครับ
เราเข้าป่าลึกมาก็ยังมองเห็น หมู่บ้านของชาวบ้านนะครับนะ
ป๊าด
ทางนั้นนะ
สวยมากเลยนะจุดนี้นะ
เออ
เนาะ โอ้ เป็นศาลาแบบ เป็นน่าจะเป็นกุฏิพระเนาะ
กุฏิน่าจะมานั่งสมาธิเนี่ย
ด้านในก็
เพราะว่ามันมันมีแบบ
นั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้
ผนังนะครับผม แต่
ใช่ใช่
น่าจะนานแล้ว เพราะว่าผมว่าน่าจะโดนลมโดนอะไรด้วยแหละ เนี่ยเพราะว่ามันอยู่
ทั้งน้ำทั้งลม
มันอยู่บนหน้าผาเนาะ ลมน่าจะปะทะเต็มๆนะครับผม
ลมมาช่วงนั้นก็
โอ้ นี่ครับ
อย่างลม
อ๋อ ที่ว่าไอเป็นหลังคาไม้นี่คือไม่ใช่จุดนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่จุดนี้เนาะ
ไปอีกที่หนึ่ง
โอ้
ก็ออกจากจุดนี้เราไปเลย
อ๋อครับ โอเค ไป
น้ำดงหลวงหรอ
ไป เราหา ทำกับข้าวกินจุดนี้เลยเนาะ วิวดีมากเลยนะ
อืม
จุดนี้หรือจุดนั้นจุดนั้นจะกว้างกว่า
จุดจุดจุดนี้ก็ได้นะ
ตัวนี้ก็ได้
จุดนี้ก็ได้เออ
จุดนี้ก็ได้จุดนี้ก็ได้ นี่นี่นี่เอาตรงนี้วิวสวยนี่
มา นี่นี่ ก่อไฟได้
ดังไฟหันก็ได้ตัวดังไฟนี่
นี่ตรงตรงพันตายืนนะเอาได้ เออเดี๋ยวว่าทำข้างหลังได้รับย่างกินอยู่นั่นก็ได้เนาะ
เออข้างหลังก็ได้
อืมนี่ครับ
โอ้เสียวเสียวจัง
สั่นบ่
สวยงามมากนะครับ
ไหวเลย
โอ้ นี่เนาะ ก็ลองคอมเมนต์กันบอกกันนะครับว่าคิดว่ากุฏิหลังนี้ผ่านมากี่ปีแล้วนะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะ โอ้โห นี่ครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นหลังคาไม้ที่จริงไม่ใช่นะครับ พอดีไกด์เขาบอกว่าอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นหลังคาไม้นะ โอ้แต่เส้นทางการเดินนี่คือมันลึกลับมากเลยนะครับผม ไม่คิดว่าจะมีซ่อนอยู่จุดนี้เนาะ สวยงามมากๆนะครับ ก็ผมว่าน่าจะมีนะครับชาวบ้านเนาะเขาเอาไม้นะครับ มาค้ำไว้ไม่ให้มันเอ็น ลงไปจนสุดเห็นไหมครับตัวเนี้ย เป็นไม้งามนะครับ มาค้ำไว้นะ โอ้โหพระท่านก็นะครับ หาจุดที่ สวยงามมากๆนะครับผม นี่นะเป็นศาลานะผมแล้วนั่งนะครับ นั่งสมาธิวิปัสสนาเนาะนะครับผมผ่านออกมาโอ้โห ครับก็จะมองออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับอื้อหือ เสียวมากนะครับโอ้ย โอ้โห อยากบอกว่าขนลุกเลยนะครับผม โอ้โห นะครับ วิวก็สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับ ขอทำกับข้าวนะครับผมต้มมาม่ากินก่อนนะ เพราะว่า หิวข้าวมากๆนะครับ คือจุดนี้นะ ชาวบ้านเนาะพันต่ายชาวบ้านบอกว่านะครับ ไม่อยากให้แจ้งพิกัดนะครับ เพราะว่า กลัวคนนะครับ ที่เขาคิดไม่ดีเขาจะมาทำลายนะครับผม นะผมก็ขออนุญาตนะครับ ไม่ได้แจ้งพิกัดแล้วกันนะครับผมว่ามี เอฟ ซี หลายท่านนะทักมาถามทักอ่าคอมเมนต์ถามว่า อ่าสถานที่นี้อยู่ไหนนะครับ บางสถานที่เขาไม่ให้บอกนะผมผมก็เลย ไม่ได้บอกไปนะ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังนะครับ ดังไฟติดไหมพานตาย
โอ้ มันยากมากนะ
นะตอนนี้พานตายเป็นคนดังนะครับผม ไม่รู้จะติดไหมเพราะว่าฟืนเปียกฝนตกลงไปเนาะ <laughs> ฝนตกเมื่อกี้นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ชมกดไปชมได้นะครับผม สุดยอดนะ ผม นับทึ่งเลย คือสังเกตสังกะสีนะครับ เขาเอาขึ้นมาได้ยังไงนะครับผม ถ้าใครดูคลิปที่แล้วของผมเนาะ จะเห็นว่าเส้นทางเส้นนั้นคือลำบากมากนะครับ และกุฏิหลังก่อนนะครับ ก็ไม่ได้มีหลังคานะครับผม นะ แต่กุฏิหลังเนี้ยมีหลังคาเป็นสังกะสีนะครับ คือถ้าจะขึ้นมาฝั่งนี้นะน่าจะไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าผาแบบลึกไปเลยครับผม ถ้าจะขึ้นมาก็จะมีเส้นทางเดียวแหละที่ผมเดินมานะครับผม โอ้โหเขาก็ ผมว่าต้องมีแรงศรัทธามากๆเลยนะครับ ถึงจะหอบสังกะสีนะครับผมขึ้นมาได้ เยอะขนาดนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ก็อนุรักษ์ไว้นะครับผมให้ ลูกหลานเนาะได้ดูนะครับผมดีกว่าทุบทำลายนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะ
คือเป็นกระท่อมร้างกลางป่านะครับ หน้าผานะ อืม ซึ่งผุพังแล้วนะครับ น่าจะนานหลายปีแล้วนะครับ เป็น นี่บน อืม
เออย่าน
เขียวบ่
แม่นไป
วิวดีมากเลยเนาะ นะพันตาย ถ้าได้โดรนมาบินภาพมุมสูงนี้ผมว่าสวยมากๆเลยนะ
สวยมากครับ
จะได้เห็นชัดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าผานะผมเอาบินโดรนบินโอ้โห
โอ้
อยากจะเอ่ยเลยครับผมสวยงามนะครับ ขนาดเราถ่ายแค่ด้านข้างนะครับ ถ้าถ่ายด้านบนนี้ก็คือ
จะเห็นร่องเหวเลยเนาะ
เนาะจะได้เห็นชัดนะครับร่องเหวแล้วก็เห็นที่เราอยู่เป็นหน้าผาสูงนะครับผม
ร่องเขา
นี่นะครับ เมฆก็นะครับผม ฝั่งนี้มาแล้วครับ มาแล้วมืดมาแล้วครับ เห็นไหม
ตกมาเลย
<laughs> นี่นะครับ ตรงนี้ก็ตกนะผม ฝั่งนี้ก็ตกนะครับ มาแล้วครับ ไม่เป็นไร เรามีกุฏินะครับ ล้าง <laughs> เราก็จะไปนั่งอยู่ข้างในนะครับนะ ตอนนี้กำลังเหลาตะเกียบนะครับ
เป็นเร่งไฟ
กินต้มมาม่านะครับ มาตอนนี้น้ำเดือดแล้วใช่ไหมพันตาย
เดือดแล้วครับ
ไปนะครับต้มเลยครับนี่ครับ
โอ้
อาหารหลักของเรานะครับผม
แค่
<laughs> มาม่านะครับ กินยังไงก็อร่อยนะ
ลาก็สำรอง
คุณอ่านชอบมาม่า
นี่ครับ
โอ้
มันครับ
ไม่ใช่ดูเดียวก็
ไม่ไม่เอามา
เต็มหมดแล้วครับตาย มาครับผมนี่นะครับ มาม่าแล้วก็สุกแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้นล้นล้นทำล้นล้น เดี๋ยวเยอะไหมข้างล่างครับเจ๊แก้วอะไรเจ๊แก้วเจ๊แก้ว
เทเทใช่ใช่นี่ เทใส่แก้วก็ได้
เบิดละ
หมดหรือยัง
หมดแล้ววะ
โอ้บรรยากาศคุณอ่านดูข้างหน้า
โอ้โห
จะได้กินข้าวหรือเปล่า
ฝนกำลังมาไล่แล้วนะครับผม
ฮะ
ตอนนี้มาตายคนหน่อย
โอ้ มันจะ
โอ้ยมาตายมัน อืมเสียดายนะ
เฮ้ยให้มัน ให้มันให้มันหกน้อย นี่
นะครับหอมมากเลยนะครับมาม่า นะ ถ้ามาม่าเข้ามาเป็นสปอนเซอร์นี่คือกินทุกคลิปเลยนะพันตาย
อ่ะ เออ อ่ะนะครับผมกับบรรยากาศที่สุดสวยมากนะครับ
นะครับ บรรยากาศฝนกำลังมาแล้วครับผมด้านหลังนะ กินแค่นี้ก็อิ่มนะครับ นี่ โอ้โหเราจะกินทันไหมครับเนี่ย <laughs> ดูนู่นซะก่อนนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อหาจะทีจะทางก่อนนะครับผม นี่นะครับมาผ่านตายเอาหมกหน่อไม้มานะ นี่ครับ สุดยอดนี่ครับ
นะครับ
วิธีการกินมาม่าเนาะ เราไม่ได้เอาช้อนมาครับเราก็จะคีบนี่
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับไทยบ้านเป็นอยู่คือครับ
ครับ โอเคนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไทยบ้านเป็นอยู่คือนะครับ
ให้กำลังใจนะครับช่องเล็กๆ
นะครับไกด์ของเราวันนี้ถ้าไม่มีไกด์นี่คือหลงแน่นอนนะครับผม
ป่าลึก
คือป่าลึกมากนะครับรกมากเลยนะ นี่ครับ อาหารหลักสิบนะครับกับบรรยากาศวิวหลักร้อยหลักล้านเนาะ นะครับ
มากเลย อืม เสียงฉะนั้นมันบ่อย
เอาเลยครับใส่แม่แบบ ฝนตกมาอากินเล็ก
เนื้อเปียกกันนะ
คนละพาย
หมกหน่อไม้ครับพี่น้อง
คนแต่พายจะผ้า
อืม หาที่ไหนไม่ได้แล้ว มันจะ
คือเรามากินข้าวนะครับท่ามกลางบรรยากาศฝนจะตก สดนะครับ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ ฝนมาแล้วครับฝนนะครับขาวมาแล้วครับโอ้โหนะ วิวนะครับสุดยอดมากๆนะครับ นี่สวยงามจริงๆนะครับผม อยากให้ทุกคนมาชมนะครับบรรยากาศสดๆตอนนี้จังเลยนะครับผมมันสวยกว่า ในรูปที่ถ่ายอีกนะครับ เห็นไหมฝนกำลังนะครับคือค่อยๆค่อยๆนะครับไล่มาไล่มาไล่มาเรื่อยๆนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตกนะครับฝั่งนี้แดดออกนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับโอ้โห ตอนนี้ผมเปลี่ยนชุดแล้วครับผมอยากชมบรรยากาศนะครับนะ สวยงามนะครับ ครับโอ้โหเมฆก็ไหลไปแล้วนะครับผม บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับ นู่นครับ อยากชมบรรยากาศแล้วสวยงามมากเลยนะพระตาย
โอ้เนาะ
เนาะ
อยากเห็นกับตานะครับ
ครับ ใช่ นี่ครับ เนี่ยดูนะครับยืนดูเมฆเนาะค่อยๆไหลไปในช่องเขานะผม มันเป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆเลยนะ นี่ครับ
แล้วฝั่งนี้น่าจะติด
แต่ผมคือจุดนี้นะครับเราสามารถเข้าไปหลบฝนตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมก็นี่ครับ เข้ามาหลบฝนแล้วนะฮะ <laughs> เป็นไงครับ
ก็อยู่ได้นะครับไม่เปียกนะครับ
อยู่ได้นะ โอเคนะครับผมนี่นะกระเป๋าก็ห้อยไว้
อยู่ได้สามคนนะครับสามคนได้เลยนะครับ
ห้อยไว้น่าจะได้อยู่นะผมว่านะครับ เปียกไหมน่าจะไม่เปียกนะผมจุดนี้เนาะ นี่นะครับ
ห้อยไปฝั่งเนี่ย
หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะครับนี่ขอดื่มน้ำก่อนนะครับ
ฝั่งไหนฝั่งนู้นบ่ ไม่ได้ได้อยู่ครับได้อยู่
ยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะ
ได้อยู่ครับ
เขาก็บน
นะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ปิดไฟไว้ใช่ไหม นะครับ กันไม่ให้ไฟดับนะครับผมสวยงามอดีเนาะ
อ๋อฝั่งนู้นนะเห็นไหม
เมฆนั่นน่ะขาวๆกำลังมานี่
ไม่ใช่เมฆแล้วควันหรือเปล่า
เมฆเมฆครับเมฆอาจจะลอยมานี่นี่มันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนเมฆแบบนี้ครับ
บอก แบบไหน
นี่
เมฆมันจะลอยแบบนี้บอก
ใช่มันจะลอยมาเขาดูนะเขาดูพันตาย
อืม
นะครับ เมฆกำลังลอยมาชุดใหญ่เลยนะครับผม สวยงามจริงๆเนาะ นี่นะผมกุฏิร้างแห่งนี้นะครับ อยู่ในสวงสวรรค์นะครับ นี่นะครับ จะให้ดูโอ้โห สวยงามมากๆครับนี่นะครับ โอ้โห นี่ครับผม สวยจริงๆครับ ป๊าด สวยมากครับผม ก็คือ โอกาสน้อยเนาะที่จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ผมว่าสวยงามมากนะ
อาจจะได้อยู่แต่โอกาสน้อยที่จะ ได้แบบนี้
ใช่ไหมคือตอนนี้ประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับถ้าตอนเช้าจะขนาดไหนเนาะ
ตอนเช้าก็ปิด
ถ้าเราไปเดินข้างล่างนี้ก็คือไม่เห็นนะนี่เนาะ
ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> หมอกออกไปแล้วไม่เห็นเลยนะ
จะมอง
เราก็มาถูกที่ถูกเวลามากเลยเนาะ
ถูกวันอยู่ด้วย
ใช่ไหม ถูกเวลามากๆถ้าเรามาเร็วกว่านี้ก็ไม่เจอมาช้ากว่านี้ก็ไม่เจอนะครับ
นี่มันกินข้าวตรงนี้
นี่ครับสุดยอดนะผม นะครับจุดหมายปลายทางไม่ใช่ที่สุดของความสวยงามนะครับ มันอยู่ในระหว่างทางนะครับ ก็โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ กำลังนะครับจะทำการเก็บของนะครับผมแล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ คือมันมันมันแบบมันตอนแรกกะว่าจะมากินข้าวแล้วก็จะรีบลงไปนะครับผมแต่พอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับมันสวยงามมากเลยนะ ก็คือหายากนะครับที่แถวบ้านผมจะมีบรรยากาศอย่างนี้เนาะถ้าไม่ มาถูกเวลาถูกจังหวะจริงๆนะผมนะ นะครับก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณไกด์นะครับผมช่องไทยบ้านเป็นอยู่คือนะครับผมแล้วก็
ครับ
พานต่ายสายป่านะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้านะเดี๋ยวจะพาผมไปชมนะครับเป็นกุฏิร้างอีกหลังหนึ่งใช่ไหม
ใช่
จะทันไหมครับวันนี้
น่าจะทันนะครับ
ทันเนาะ ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวนะครับเอาไปสายส่องเอานะครับผมก็คือกุฏิร้างหลังนี้จะอยู่ในหน้าผาเหมือนกันเราจะเดินเลาะริมหน้าผาไปนะครับผมแล้วก็ กุฏิหลังนั้นจะเป็นหลังคาไม้นะครับผม คือเขาใช้ไม้ทำหลังคานะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกกำลังใจสวัสดีครับ